สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพาออกมาเก็บผักกวางตุ้งฝรั่งหรือผักคะน้าฝรั่งอีกนะคะ หน้าตาอาจจะ งงเงียหน่อยนะคะเพิ่งตื่นเนาะแล้วก็รีบออกมาเก็บนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะคะ มืดมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะรีบเก็บนะคะ แล้วก็รีบกลับบ้านเนาะเดี๋ยวมาเก็บด้วยกันเลยค่ะ นี่เนาะอย่างต้นนี้เนาะกำลังสาวจะเอาอ่อนๆนะคะ เด็ดเอากิ่งอ่อนๆมันเนาะ ตอนนี้เขาก็ดอกหมดแล้วเนาะ ก็จะหาเก็บต้นที่ ยอดยอดมันนะคะ นี่เนาะเอายอดแบบนี้นะคะอ่อนๆ เขาก็เริ่มแก่หมดแล้วเนาะ ดอกดอกหมดแล้ว นี่เนาะ ไม่ค่อยมีสวยๆแล้วนะคะ ดอกแล้วเนาะ ก็นี่นะคะที่เก็บวันนี้เนาะ ก็เก็บไปกำนึงก่อนนะคะ พอกินเนาะ เก็บไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเก็บต่ออีกนิดนึง สาวชอบต้นแบบนี้นะคะ เนี่ยเนาะ เขาก็แตกยอดแล้วเนาะ ก็เก็บเอาแบบนี้นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ก็ฟังเสียงนกเนาะ ตอนนี้เขาก็ดอกหมดแล้วนะคะ ก็เก็บยากหน่อย เพราะว่า หาต้นอ่อนๆ ต้นที่ยังไม่ดอก ก็มีน้อยนะคะ เนาะ และนี่ก็เป็นที่เก็บมาวันนี้นะคะเนาะเดี๋ยวสาวจะเอาออกมาให้ดูนะคะว่าได้ เยอะไหม และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เก็บมาวันนี้นะคะ สาวก็รีบเก็บรีบกลับบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ลมฝนมาแล้วค่ะ เนี่ย ลมฝนมาแล้วนะคะ มืดมาแล้ว ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ เนาะ ทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง ก็ได้มาพอกินนะคะ นี่เนาะ <laughs> รีบเก็บรีบกลับบ้านนะคะ ก็ได้มา กำใหญ่เลยนี่ค่ะ ก็ได้มาหนึ่งกำนะคะกำใหญ่ๆเลยเนาะ หน้าตา <laughs> เพิ่งตื่นแล้วก็รีบไปเก็บนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ